เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาโกสลสูตร หรือสาลสูตร ในตอนที่ 2 ซึ่งเป็นตอนจบ เป็นพระสูตรที่ 4 ในอัมพาปาลีวรรคแห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค สติปัฏฐานสังยุต ในย่อหน้าที่ 693 ถึง 695 มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง หลังจากที่ทรงแนะนำสำหรับภิกษุใหม่ไปแล้ว ในตอนนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงการเจริญสติปัฏฐานของบุคคลอีกสองกลุ่ม คือ พระเสขะ และพระอรหันต์ เพื่อแสดงให้เห็นว่า ธรรมข้อนี้เป็นธรรมคู่ชีวิตที่ต้องปฏิบัติไปจนวันตาย หรือจนกว่าจะเข้านิพพาน กลุ่มที่ 1 พระเสขะ คือผู้ที่ยังต้องศึกษา หรือพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันจนถึงอนาคามี ที่ยังไม่บรรลุอรหัตผล ท่านเหล่านี้ก็เจริญสติปัฏฐานสี่เช่นเดียวกัน มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสมาธิตั้งมั่น แต่มีเป้าหมายที่สูงขึ้น คือ กายสปริญญายะ เพื่อกำหนดรู้กาย เพื่อกำหนดรู้เวทนา จิต และธรรม คำว่ากำหนดรู้ หรือปริญญา หมายถึงการรู้แจ้งแทงตลอด จนละความยึดมั่นถือมั่นได้เด็ดขาด กลุ่มที่ 2 พระอรหันต์ คือผู้สิ้นอาสวะ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ท่านเหล่านี้ก็เจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ แต่เป็นการเจริญในลักษณะที่พิเศษกว่า คือ กาเยนะวิสังยุตตา พรากออกจากกายแล้ว เวทนาหิวิสังยุตตา พรากออกจากเวทนาแล้ว จิตเตนะวิสังยุตตา พรากออกจากจิตแล้ว ธัมเมหิวิสังยุตตา พรากออกจากธรรมแล้ว คือปฏิบัติด้วยจิตที่เป็นอิสระ ไม่เกาะเกี่ยว ไม่ยึดติดในขันธ์ห้าอีกต่อไป หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณา จากบทสรุปของพระสูตรนี้คือ 1. ความลึกซึ้งที่เพิ่มขึ้น ภิกษุใหม่ปฏิบัติเพื่อรู้ คือ ญาณายะ พระเสขะปฏิบัติเพื่อกำหนดรู้ คือ ปริญญายะ พระอรหันต์ปฏิบัติด้วยความพรากออก หรือวิสังยุตตา แสดงว่าสติปัฏฐานสี่มีความลึกซึ้งหลายระดับ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นความจริงที่ละเอียดขึ้น และปล่อยวางได้มากขึ้น 2. วิหารธรรมของพระอรหันต์ มีคนสงสัยว่า พระอรหันต์หมดกิเลสแล้ว ทำไมต้องปฏิบัติอีก คำตอบคือ ท่านปฏิบัติเพื่อทิฏฐิธรรมสุขวิหาร หรือความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน การมีสติอยู่กับปัจจุบัน เป็นการพักผ่อนของจิตที่ดีที่สุด ไม่ใช่ทำเพื่อละกิเลส เพราะละหมดแล้ว 3. งานที่ไม่วันจบ จนกว่าจะจบ ตราบใดที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์ งานเจริญสติปัฏฐานก็คืองานประจำที่เราทิ้งไม่ได้ ต้องทำต่อเนื่องตั้งแต่เป็นปุถุชนจนเป็นพระอริยเจ้า และแม้แต่จะเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังไม่ทิ้งสตินี้ นี่คือเครื่องยืนยันว่า สติปัฏฐานคือ มรดกธรรมที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต ขอให้พวกเราทุกคนจงตั้งใจศึกษาและปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ตามกำลังความสามารถของตน เริ่มจากขั้นต้นเพื่อความรู้ พัฒนาไปสู่ขั้นกลาง เพื่อกำหนดรู้ จนกว่าจะถึงขั้นสูง คือความหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงเทอญ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร